ครูพัฒน์จิตเศรษฐีพลิกชีวิตจากปาฏิหาริย์กฎแรงดึงดูด พลังงานแห่งการโปรแกรมความคิด วันนี้ครูพลิกชีวิตได้จากการพูดตอกย้ำจิตของตัวเองทุกๆวัน ครูนำความลับจักรวาลปาฏิหาริย์แห่งความรู้สึกและความคิด ส่งต่อให้ทุกคนในคลิปนี้นะคะ ลองฟังซ้ำย้ำและสามารถสร้างให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ หากคุณใช้กระบวนการนี้อย่างถูกวิธี หลายคนมาเรียนคอร์สกับครูนะคะ แล้วก็ถามว่าครูคะ ในกระบวนการของความคิดสร้างสรรค์ เราจะคิดแล้วก็ใช้ความรู้สึกส่งต่อจิตใต้สำนึกของเราได้อย่างไร วันนี้ครูพัฒน์มาตอบให้นะคะว่า กระบวนการของความคิดสร้างสรรค์ ครูได้ทดลองใช้นะคะ นึกถึงตะเกียงวิเศษในจิตใต้สำนึกของตัวเองก็คือยักษ์ในตัวเราถูกไหม เขาจะมีหน้าที่รับฟังสิ่งที่เราปรารถนา ที่มาของจิตใต้สำนึกคือการตอบรับ และเราสามารถขอพรได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ลองคิดดูนะคะ ในเรื่องราวที่ครูพูดนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ในสิ่งที่คุณต้องการ และก็มีจักรวาลหรือยักษ์นั่นเองที่คอยทำงานตามคำสั่งให้คุณ แต่คุณต้องสั่งในสิ่งที่คุณต้องการ และพูดให้ชัดเจน จิตใต้สำนึกรับคำสั่งแค่อย่างเดียว ได้จ้ะนายจ๋า ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เกิดจากคำถาม สิ่งที่ต้องการ ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาดังๆ เพราะจิตใต้สำนึกรับได้จากความคิดและความรู้สึกขณะที่คุณต้องการ และคุณต้องถามตัวเองว่า คุณต้องการมันจริงๆไหม ถ้าคุณต้องการมันจริงๆ ครูพัฒน์แนะนำคือนั่งลงตอนนี้ นั่งลงตอนนี้ แล้วก็เขียนบรรยายลงไปในกระดาษ เขียนคำพูด รูปปัจจุบัน คุณเขียนว่าตอนนี้คุณมีความสุขและซาบซึ้งกับงานตัวเองแค่ไหน มีความสุขกับสิ่งของ มีความสุขกับเรื่องราวต่างๆ จากนั้นก็เขียนอธิบาย อยากมีชีวิตแบบไหนทุกๆด้านของตัวเอง ครูใช้แบบนี้ แล้วครูก็เริ่มเปลี่ยน เพราะการเขียนเวิร์กช็อป คือการโปรแกรมคำพูดอย่างหนึ่งให้ความคิดของเราได้จำไปด้วย มันเหมือนมีแฟ้มจัดเก็บความคิดไว้ เสมือนกับการที่เราได้เปิดดูตลอดเวลา อยากได้งานแบบนี้ ปรารถนาคนที่เข้ามาเป็นลูกค้า หรือดีลสินค้ากับเราแบบนี้ ปรารถนาคู่รักหรือคนที่เข้ามาหาเราแบบนี้ มันเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกของเราหรือจักรวาล หรือยักษ์นั่นเอง ยักษ์จะรอคำตอบจากเรา และคำตอบนี้เกี่ยวอะไรกับคุณในสิ่งที่คุณขอ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะคะ ที่คุณจะต้องหาคำตอบ คุณมีหน้าที่ที่ทำให้จักรวาลนะคะ ทำหน้าที่ให้คุณเท่านั้นเองคือคิดกับรู้สึก พลังงานจักรวาลกำลังตอบรับเรียบร้อยแล้วจากความคิดที่เกิดขึ้น เขาจะทำหน้าที่หาสิ่งที่คุณปรารถนา และจักรวาลจะเริ่มจัดลำดับในแฟ้มพลังงานของคุณ เพื่อค้นหาให้เกิดขึ้น จงใช้คำพูดให้ชัดเจนนะคะ ครูแนะนำเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าคุณทำการค้นหาจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ตัวคุณไม่จำเป็นว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะไม่ใช่หน้าที่ของคุณ คุณไม่ต้องรู้ว่าจักรวาลจะจัดสรรยังไงเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ เดี๋ยวจักรวาลจะหาทางให้คุณประสบความสำเร็จเอง วันนี้นะคะ เมื่อคุณอยู่ในความรู้สึกความคิด และรักษาพลังงานของตัวเอง อยู่ในแนวเดียวกันหรือคลื่นเดียวกัน นั่นล่ะค่ะ คือหน้าที่ของคุณต้องทำ แต่ถ้าคุณมีความวิตกกังวล กลัว สิ้นหวัง โกรธ อิจฉา แสดงคลื่นไม่ชัดในแนวเดียวกัน กับสิ่งที่คุณขอ ดังนั้นให้คุณรู้เลยว่าทุกสิ่งที่คุณขอมาคือ แคนเซิล และให้คุณเอาความคิดเป็นรากฐาน ทีละนิดค่ะ คุณจะหาความรู้สึกนั้นได้ ตอนนี้ถ้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับมัน และมันจะอยู่ในประสบการณ์ของคุณทันที นั่นคือจินตนาการ หนทางคือกุญแจสู่เส้นทางของความสำเร็จคุณ มันจะเป็นการเคลื่อนและคิดไปสู่ความต้องการที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ควรคิดว่าสิ่งที่ได้มาฉันไม่ชอบเลย เพราะแสดงว่าคุณเดินผิดทางเรียบร้อย แนวทางเดียวกันคือคลื่นของความสุข ทำมันให้ได้ตลอดทั้งวันคืออารมณ์ดี และรู้สึกมีความสุข จักรวาลชอบความรวดเร็ว อย่าสงสัย อย่าแคลงใจ และอย่าผัดผ่อนเมื่อมีโอกาสมาถึง และการกระตุ้นอยู่ตรงนั้นเมื่อสัญชาตญาณบอกว่าใช่ จงทำมันเลย เพราะนี่คือหน้าที่ของคุณค่ะ คุณจะดึงดูดทุกอย่างถ้าคุณต้องการ เช่นเงิน บ้าน คน หรือสิ่งของที่คุณต้องเอาใจใส่ในสิ่งที่คุณสนใจเท่านั้น นึกถึงภาพที่คุณต้องการ คุณจะดึงดูดมัน มันจะดึงดูดคุณ มันจะกลายเป็นความจริงผ่านตัวคุณ คุณจะเริ่มจากศูนย์ก็ได้ และจากไม่มีทางก็จะพบหนทาง คิดดูสิ ในขณะที่เราขับรถตอนกลางคืน ไฟหน้ามองเห็นแค่ระยะทาง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟุต แต่เราก็สามารถขับรถไปไกลได้ ถ้าเรากำหนดและพูดว่าอีกสองฟุตข้างหน้าก็ถึง อีกสองฟุตข้างหน้าก็ถึง และมันตื่นเต้น ในที่สุดคุณก็จะถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการไปหามันจริงๆ คุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน